ทักษิณได้เวลาอาหารบ่ายแล้ว
สิ้นมาเร็วมา
ทักษิณต่อดินมาแต่ไหนวะ นี่คือทักษิณนะคะ แดงทักษิณและนี่ก็คือ
ล่างเดินดินมาเดินดินได้วะ
แฟนชิสิน นี่ กำลังรับประทานควาง
เต้นี่ มันชอบยาสดมากกว่าฟังเหรอ
เออหัวมันจบยาสดมากกว่าควางไปเลย
โอ้ยาสดมาถึงมาเลย
ใครจะชอบกินฟางล่ะ
อ่าเดี๋ยวเราดิพุทธายา
อันนี้ก็คือน้องตุ๊กตาใช่ไหมคนนี้อันนู้ลูกลูกสอนรามไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แต่ตัวนี้ลูกข้าวจัง ก็ลูกข้าวจังนะสวยจัง แท็กซี่เน่นยัง แม่เอาอันนี้มาฝาก เน่นยัง เน่นยังนี่ เน่นยัง ยกขึ้นมั่งด่ะ แท็กซี่ไม่ยกขึ้นเลยนะแท็กซี่จะนอนกินเลยเหรอ อืมแม่มานิ้วกูไปเลย แท็กซี่เนี่ยขี้คลานเกินไปแล้วนะ ยกขึ้นยืนสักเดียวตา ติดฟันมาเลยแท็กซี่ เคี่ยวให้ละเอียดนะ ก็กินเล็บปีไปแล้ว ยกขึ้นเร็วยกขึ้นเร็ว ยกขึ้นเร็วอย่ามาจิ้น ไม่ได้ตั้งใจ อันนั้นอันนั้นอันนี้เนี่ยกล้วยกับไอ้โน่เรื่อยๆบ้าวะ น้อยแต่สิ้นเลยอ่ะ แต่สิ้นจะกินอันไหน อ่ะกินอันนี้ กินแต่อันนี้ใช่ไหม อันนี้มันติดที่เกลือแข็งมาแต่สิ้น แต่กินได้ หมดแล้ว ก็หมอนตองกับหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว